สวัสดีค่ะ Rungfa พาเที่ยวมาอีกแล้วเนาะตอนนี้เราอยู่กันที่ปั๊มน้ำมัน เชลเนาะปั๊มเชลแถววังน้อยอยุธยาตอนนี้เราก็จะกลับขอนแก่นกันเนาะจะไปขอนแก่นกันจะเอา ชิลัวไปอยู่
ชิรัวไปปล่อย
<laughs> เอาชิลัวไปอยู่กับปู่กับย่าที่ขอนแก่นเนาะเพราะว่าตอนเนี้ย น้องเบสก็ ไม่ค่อยรักน้องแล้วอ่ะเอาง่ายๆมัวแต่เล่นเกมอะไรเงี้ยก็เลยจะเอาน้องไปอยู่ที่ขอนแก่นเนาะ สั่งลากันหรือยังสั่งลากันหรือยัง จุ๊บจุ๊บกันใหญ่อะจุ๊บจุ๊บกันใหญ่เลย อืมคิดถึงแย่เลยเนาะ ไหนดูชิดูชิ ว้ายหนูจะไปอยู่กับปู่กับย่า เอฟ ซี ทั้งหลายแน่หนูจะไปอยู่ขอนแก่นแล้วนะ ไปอยู่ขอนแก่นซิตี้แล้วนะไม่ต้องถามหาหนูนะพี่เบสไม่ต้องคิดถึงหนูนะครับ
เอามา
หนูจะไปอยู่กับ ปู่กับย่าแล้วนะครับ ไปวิ่งเล่นตามท้องนาดีกว่าเนาะสนุกสนาน พื้นที่กว้างด้วย อยู่นี่พ่อดุหนู พ่อไม่ให้หนูอยู่ด้วยอ่ะ พ่อใจร้ายเนาะ เดี๋ยวเจอกันที่ขอนแก่นนะครับ โอ้ยเบรกเบรกเบรก ชมรถก่อน รถพ่อนี่ ล้างมั่งมันเนี่ยรถพ่อนะ
เอ้ยไปนู่นเร็วไปนู่นเร็ว
สำรวจสำรวจ สำรวจรถนะ
เฮ้ยแม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าลงมา ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ มันหล่นแล้วพี่เมฆ ทางนี้ทางนี้ มาหามิ อันนี้จะเป็น บรรยากาศที่ปั๊มน้ำมันเชลเนาะก็จะมีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจด้วย ตอนนี้พ่อก็ไปเข้าห้องน้ำอยู่เนาะ ช่วงระหว่างรอแม่ก็จะ ถ่ายรูปวนไปนิดนึง ตอนนี้เราก็แวะมาที่
บ้านสวนชอบเลย
ข้าวแกงบ้านสวน มันมีโรงเกลือด้วยเหรอฮะ ข้างในไม่มีหนู ไปดูดิไปดูดิดูเค้กดิเห็นไหม เอาโรงเกลืออยู่แถวไหนอะ อ๋อนี่ไงโรงเกลือค่ะ
บอกมาตัวแม่
เนี่ยโรงเกลือ นี่ไงกระมังถังหม้อ
อยาก
ไฟร้อยยี่สิบ วิรองเท้า ซื้อหมวกไปใส่ดิ เฮ้ย รองเท้า เดี๋ยวนี้รองเท้า
ไม่มี
รองเท้าลงเกลือ อุ้ยมีครกด้วยเบ๊ มีครกขายด้วย สี่ร้อยห้าสิบ ทางนู้นก็จะมีพวกตะกร้าหวายด้วย มีแต่ ของ ทั่วไป โอ้มีของขายเยอะแยะเลย ผลไม้ นี่จะมีพวกร้านขายรองเท้ากระเป๋าสตางค์อะไรด้วย อันนี้จะเป็นโซนอาหารแล้ว เดี๋ยวเอาอาหารกันดิซื้อแหนมไปให้พ่อไหม
ไม่กิน
ตรงนี้จะเป็นโซนอาหาร ฮะ ข้าวแหนมกล่องเท่าไหร่คะเนี่ย
กล่องละสามห้าสามกล่องร้อยจ้า
สามกล่อง เอาสามกล่องพี่ เค้ก วุ้นมะพร้าวเขาเรียกอะไรนะวุ้นมะพร้าวเหรอพี่
มีวุ้นมะพร้าวมีสลิมมีรวมสีแล้วก็มีใบเตย
เอานี้ไหมเอาไหนเอาไหนเนาะ
อันนี้จะเป็นน้ำหวานสีน้ำหวาน
เอาไหน เออเอานี้กล่องนึงแล้วไหนอีก เอาสลิมเนาะ
สลิม
เอาใบเตยพี่
ใบเตย รวมสีสลิมใบเตย
นี่ นี่เบสก็สั่งอะไรนะสั่งอะไรชา มีชากาแฟด้วยนะ ดูชิดูชิน่าทานป่ะ ไปถึงแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแถวแถวสระบุรีเนาะโรงปูนสระบุรีสองข้างทางก็จะมีต้นไม้เขียวชอุ่มพุ่มสวย น่ามองมาก นี่ก็ถนนโล่งเนาะ แต่มันจะอ้อมนิดนึง
วิ่งหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
หกสิบกิโล จะถึงง่ายไหมเนี่ย จะห้าโมงเย็นแล้วยังอยู่ไหนนะตอนนี้ ชัยภูมิ
ด่านขุนทด
ด่านขุนทด รถคันนี้โดยเฉพาะเอาง่าย ทะเบียนปลแปดหนึ่งเก้าสาม บรรยากาศข้างทาง ต้นไม้เขียวชอุ่ม น่าจะถึงประมาณสักสามทุ่มแล้ววันนี้เรา บรรยากาศดีดี ฝนตกตลอดทาง
วิ่งหกเจ็ดสิบแปดสิบ หกสิบเจ็ดสิบ
แวะปั๊มเข้าห้องน้ำก่อน โอ้ เอา ห้องน้ำหญิงอยู่ข้างไหน นี่ชายเอาหญิงอยู่ฝั่งนู้นเหรอ หาห้องน้ำไม่เจอ นี่ห้องน้ำเนาะแวะปั๊มห้องน้ำแป๊บนึง อืม แวะซื้อลูกชิ้นกินก่อนหิวข้าวเนาะ เอา ไปแล้ว โอ้โหจะถึงง่ายไหมเนี่ยเนาะ พอดีรถปู่พันเสีย น้ำมัน น้ำหม้อน้ำหมดเอาง่ายหม้อน้ำน้ำหมด ควันออกตรงกระโปรงรถเนาะก็เลยเติมน้ำเอาง่าย ตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงครึ่งแล้วมืดใกล้ ถึงบ้านแล้วเนาะ มาถึงบ้านก็ประมาณสองทุ่มกว่าๆแล้วเดี๋ยวขอตัวนอนก่อนนะ ขอตัวนอนก่อนนะเด็กๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเจอกันนะ เช้าๆก็ดื่มกาแฟจักหน่อย จะเป็น ตัวนี้เป็นกัญชาเนาะ จะเป็นผงกัญชากาแฟกัญชาเอาง่ายๆเนาะ ดื่มแล้วก็หลับสบายนะ บรรยากาศยามเช้าเนาะ ทุ่งนาเขียวชอุ่ม เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันสิ นี่มาดูบรรยากาศ ยามเช้าเนาะ ทุ่งนาหลังบ้าน เห็นปะ ข้างๆบ้านนี่เองเนาะ เขาก็จะมีนาด้วยแล้วก็จะมีพวก ป่าอ้อยด้วย บรรยากาศดีนะ มีต้นกล้วยด้วย
เดิน
ได้เวลาไหว้แม่แล้วเนาะวันแม่เราก็จะไหว้
ต้องเดินต้องตัด
แม่บางก่อนญาติทวดก่อนคนแรก
มาบอกย่าเลยครับ
ประเดิม
ฮะ
มาให้ย่าจับ
กิโล
กี่กิโลแล้วบอกย่า วันนี้วันแม่ เอาพวงมาได้มาไหวครับ
มาไล่
ครับ
วันนี้วันอะไรนะวันแม่
ครับ ซื้อมาจากบ้านมาบ้านมาหอดคำบ่ได้มา ให้อยู่ดีมีแห้งรักษาภาพไปดีเด้อ
หา
ถ่ายรูปรีบส่งไว้ในจอยเบิ่ง ครับ
โอเค
เดี๋ยว อย่าสั่นเดี๋ยว ให้ย่าให้ย่าสิ
อืม ย่าวันนี้วันแม่บอกดิ
คือย่าที่คือทำไง
มีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บจะได้ความไข่
วัน
ทำไง
ใจอย่างนี้เด้อล่ะเด้อ อย่าปลุกตกใจลงนอนหลับให้ตัวได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงิน
สวัสดีครับ
ไปเกี่ยวหยาให้พอแล้วค่ะ
หมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแต่นี้ไปให้ได้แก้วมันโสดโทษหายามาพานมันให้ยามาไก่ของจังไรยามาพา
โอเค
บักหลาสาธุเด้อล่ะเด้อเรียนหนังสือเก่งๆให้เป็นครูเป็นนายเด้อนายคนไหนปันนี้เด้อสาธุสาธุ
อันนี้ใครอวยพรใครกันแน่นะ
นี่
เบสอวยพรให้
ให้ย่าอวยพรย่านะวันแม่ไม่ใช่
ย่าทวดดิ ให้ย่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดิ
เออเสร็จแล้วล่ะ
ให้ย่าแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆเด้อเอา
เอาเอาตังค์ให้ย่าสิ
ตัว
มีอยู่ติ
เอาไว้ให้ร้อยนึงไปไข่เด้อ
อย่าตัวอย่าตัว
อย่าบางแล้วมองไปเห็นเนี่ย
เห็นอยี่บ่เห็นยี่บ่
เราเดี๋ยวบ่เห็น แบ่งหาร้อยได้ไง
ติ
เออ อันนี้ อันนี้แบ่งหาร้อยล้านให้ให้อันนี้บักลาให้ต้องแยกให้ร้อยหนึง
เออ
ฮะ
จะเป็นเจริญเด้อล่ะเด้อ
เออไปไข่เด้อ ยา
บ่
มีอายุมั่น
บ่ไว้โทรหามาฮอดสองทุ่ม
ทำมาค้าขึ้น
ขี่รถเนี่ยบักคันรถนั่นมา
ตลอดปลอดภัยเจริญก้าวหน้าเด้อล่ะเด้อลุงเลี้ยงไปลูก
ขี่น้ำกลนกันมา ลงไปถ่า
จ้าจ้าสาธุ
แม่ยาสุขภาพ
เอาเขาที่หน้าทีมแล้ว
ให้แข็งแรง ไปตลอดมาตลอด
เสี่ยวของไปส่ง บ้านนั่น บ้านไหนลองท่อง
อยู่กับลูกกับหลานไปนานเลย
ยังไม่ติดของมา
สุขภาพดีตลอดไปได้ข่าวว่าเป็นไม่
บ่ บ่กล้าตายดอก
สบาย ช่วงเวลานั่งคุยกัน
ที่หน้าติดก่อน
ไหว้แม่บางเสร็จแล้วก็จะนั่งคุยกันนะ
ให้กูมาอยู่หน้าคุณหน้าบ่ตุน
เออ
วันนี้เขามา
นั่งลงนั่งลง นี่ก็จะเป็นแม่นางข้างบ้านเนาะ
ทำไงก่อน
ก็นับถือเช่นเดียวกันเนาะ
มื้อนี้ก็ปีแม่เออวันแม่
ก็อวยพรให้
ปีนี้ครับเอ่อมาไหว้แม่นาง
แม่นางมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะ
ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง ครับ
เออความไข่ยะสุมี
รวยๆเฮงๆ
เออให้
ครับ
รวยๆให้หาเงินได้เงินแสนเงินล้านเด้อเบิ่มเอ้ย
ครับ ครับ ครับ
ให้พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตบักหลาก็เรียนหนังสือเก่งๆให้เป็นที่รักของพ่อของแม่เด้อหล่าเด้อ
เออ
เออเรียนหนังสือเก่งๆอืมแม่ลุง
อืม
ลุงก็คือกันล่ะอยู่ดีมีแห้งเจริญ
โอเคแล้ว
จ้า
ก้าวหน้า
เออ
การงานของหมู่เจ้าก็ให้เจริญก้าวหน้าเด้อ
สา สาธ
เออุ สิ่งปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นดังความปรารถนาคนสิเป็นบ่น้องเบส
ครับ
สา
สาธ
ธุสาธุสาธุ
ุ
ขอให้แม่อยู่ดีไม่แห้ง รักษาภาพดีๆครับ อย่าจมหลายเด้อ
นี่ก็จะเป็นแม่แฟนเนาะ
ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหาเงินหาทองให้
แม่โบนนะ ก็ ลูกหลานมาไหว้วันแม่ก็ขอให้
ให้ร่ำรวยเด้อล่ะ
ครับ
แม่มีความสุข
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเป็นโคตรเป็นให้แล้วลูกเด้อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะรักแม่ตลอดไป
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่ามีความ
ลูกหลานไปนานนะแม่เด้อ
เสร็จแล้วกลับบ้านได้เนาะเดี๋ยวเราจะกลับไปทำงานกันต่อเนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของ Rungfa พาเที่ยวด้วยนะคะบ๊ายบาย